CMG Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานนท์นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาละบุญคง เดินทางมาถึง EP ที่ ยี่สิบเจ็ด เรื่องราวจะเข้มข้นและจะสนุกขนาดไหนติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับ ตอน กวนอูผู้ซื่อสัตย์ เมื่อโจโฉกำจัดตังสินและขุนนางอีกสี่คนได้แล้ว มหาอุปราชก็เกณฑ์ทหารได้ประมาณ ยี่สิบหมื่น ยกไปตีเมืองชีจิ๋ว ฝ่ายเล่าปี่เมื่อรู้ว่าโจโฉยกทัพมาเช่นนี้ก็จัดเตรียมกองทัพไว้รับทัพของโจโฉ จากนั้นก็แต่งหนังสือไปขอความช่วยเหลือจากอ้วนเซียว ซุนเขียนก็รับเอาหนังสือนั้นเดินทางไปพบกับอ้วนเซียวที่เมืองกีจิ๋ว ฝ่ายอ้วนเซียวได้รับหนังสือขอความช่วยเหลือจากเล่าปี่แล้วก็กล่าวกับซุนเขียนว่า เรากำลังเป็นทุกข์ด้วยเรื่องของผู้ที่จะสืบตำแหน่งของเราครั้งนี้เราไม่ยกทัพไปช่วยแล้วจงไปบอกแก่เล่าปี่เถิดถ้าอับจนเข้าก็ให้มาหาเราเราจะช่วยทำนุบำรุงมิให้ขัดสน ซุนเขียนก็ลาอ้วนเซียวกลับไปเมืองเสี่ยวพ่ายแจ้งเนื้อความแก่เล่าปี่ตามคำอ้วนเซียวว่า เล่าปี่ได้ฟังดังนั้นก็ตกใจจึงปรึกษาซุนเขียนว่าโจโฉยกกองทัพมาครั้งนี้เราจะคิดอ่านรบพุ่งป้องกันประการใด ฝ่ายเตียวหุยได้ยินเช่นนั้นก็อาสาจะนำกำลังทหารไปโจมตีกองทัพของโจโฉไม่ให้ตั้งค่ายลงได้ เล่าปี่ได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจจึงเกณฑ์ทหารเตรียมไว้สำหรับตนเองกองหนึ่งและทหารสำหรับเตียวหุยอีกกองหนึ่ง ฝ่ายโจโฉ ยกกองทัพมาใกล้จะถึงเมืองเสี่ยวพ่ายพอเกิดลมพายุใหญ่พัดหนักธงชัยซึ่งปักมาบนเกวียนนั้นหักทบลงโจโฉเห็นวิปริตดังนั้นก็ให้หยุดทหารตั้งค่ายมั่นไว้แล้วถามที่ปรึกษาถึงเหตุประหลาดดังกล่าวซุนฮกที่ปรึกษาจึงกล่าวว่า เหตุการณ์ทั้งนี้ทำนายว่าค่ำวันนี้เล่าปี่จะยกทัพมาปล้นค่ายเราเป็นมั่นคง เมื่อโจโฉได้ทราบเช่นนี้จึงแบ่งทหารออกเป็นสิบเอ็ดกองกองหนึ่งให้อยู่รักษาค่ายอีกแปดกองให้ซุ่มอยู่นอกค่ายทั้งแปดทิศถ้าเห็นกองทัพผู้ใดยกมาปล้นค่ายก็ให้ทหารทั้งแปดกองตีกระหนาบล้อมเข้ามา ส่วนอีกสองกองนั้นให้แยกกันไปตั้งสกัดอยู่ปากทางเมืองชีจิ๋วกองหนึ่ง
เมืองแห้ฝือ
กองหนึ่ง ครั้นเวลาสองยามเล่าปี่กับเตียวหุยก็คุมทหารออกจากเมืองเสี่ยวพ่าย เตียวหุยจึงคุมทหารเป็นกองหน้าเข้าไปปล้นค่ายโจโฉ แต่เมื่อเตียวหุยเห็นว่าทหารในค่ายนั้นน้อยแล้วได้ยินเสียงทหารภายนอกโห่ร้องอื้ออึงทั้งแสงจากคบเพลิงก็สว่างขึ้นเป็นอันมาก เตียวหุยก็คิดว่าโจโฉจะคิดกลอุบาย ก็พาทหารกลับออกมาหาเล่าปี่แต่เตียวหุยก็ต้องพบกับกองทัพของบรรดาขุนศึกโจโฉเป็นจำนวนมาก เขาจึงพาทหารที่รอดชีวิตอยู่ หนีขึ้นไปอยู่บนเขาบองเอียงซัน ฝ่ายเล่าปี่นั้นขี่ม้าคุมทหารหนุนเตียวหุยเข้าไป ก็ได้รบกับขุนศึกของโจโฉ และเสียทหารไปเป็นจำนวนมาก เล่าปี่จึงพาทหารรบฝ่าออกมาจะกลับไปเมืองเสี่ยวพ่ายและเห็นแสงเพลิงในเมืองสว่างขึ้นจึงคาดว่าโจโฉเข้าตีเมืองได้แล้วเล่าปี่ก็ขับม้าพาทหารหนีไปถึงปากทางเมืองชีจิ๋วและเมืองแห่ฝือ เห็นทหารโจโฉตั้งสกัดอยู่ทั้งสองทางเป็นอันมาก เล่าปี่จึงพาทหารรีบหนีจะไปทางเมืองกีจิ๋ว พอพบลิเตียนคุมทหารสกัดทางอยู่ก็ตกใจมิได้คิดอ่านสู้รบประการใด จึงทิ้งทหารสามสิบคนเสียแล้วขับม้าหนีเอาตัวรอดไปแต่เพียงผู้เดียวลิเตียนก็จับทหารของเล่าปี่เอาไว้ได้ทั้งหมด เมื่อเล่าปี่ไปถึงเมืองกีจิ๋วแล้วอ้วนเสี้ยวก็ตอบรับเล่าปี่เข้าไปในเมืองแล้วก็ทำนุบำรุงเล่าปี่ไว้ในเมืองกีจิ๋ว ฝ่ายโจโฉก็สามารถยึดเมืองเสี่ยวพ่ายและชีจิ๋วไว้ได้จึงกำชับทหารไม่ให้ทำอันตรายแก่ชาวเมืองแล้วโจโฉก็ปรึกษากับทหารทั้งปวงว่าเราจะยกทัพไปตีเมืองแห่ฝือท่านทั้งปวงจะเห็นเป็นประการใด ซุนฮกจึงว่า เล่าปี่ให้กวนอูอารักขาครอบครัวของเล่าปี่อยู่ที่เมืองแห่ฝือ ซึ่งท่านจะยกกองทัพไปตีนั้นควรนักถ้าละไว้อ้วนเสี้ยวก็จะยกทัพมาเอาครอบครัวเล่าปี่ไป โจโฉจึงตอบว่า อันกวนอูนั้นมีฝีมือกล้าหาญชำนาญในการสงครามเราจะใคร่ได้ตัวมาเลี้ยงไว้เป็นทหาร เมื่อเตียวเลียวได้ยินเช่นนั้นจึงอาสาเป็นผู้ไปเกลี้ยกล่อมกวนอูเทียวหยกจึงว่า ซึ่งเตียวเลี้ยวจะรับอาสาไปนั้นเห็นกวนอูจะไม่มาข้าพเจ้าจะขออาสาล่อลวงให้กวนอูออกจากเมืองแห่ฝือแล้วถ้าเห็นกวนอูสิ้นความคิดลงเมื่อใดจึงให้เตียวเลี้ยวไปเกลี้ยกล่อมเห็นจะได้โดยง่าย ครั้นเวลาสามยามโจโฉก็ให้แฮหัวตุ้นคุมทหารห้าพันนายเป็นกองซุ่ม แล้วสั่งซี่หลงกับเขาทูว่าถ้ากวนอูไล่แฮหัวตุ้นออกมาก็ให้ยกทหารตั้งสกัดไว้คอยรบป้องกันอย่าให้กวนอูเป็นอันตรายนายทหารทั้งสามคนก็ยกไปเมืองแฮฝือโจโฉก็คุมทหารยกตามไปตั้งอยู่แต่ไกล แฮหัวตุ้นคุมทหารมาตั้งอยู่ใกล้เชิงกำแพงเมืองแฮฝือ ฝ่ายกวนอูเห็นกองทัพมาตั้งประชิดอยู่ดังนั้นก็มิได้ยกออกรบพุ่งแฮหัวตุ้นจึงให้ทหารเลวร้องด่าท้าทายกวนอูเป็นข้อหยาบช้า กวนอูได้ยินดังนั้นก็โกรธจึงคุมทหารสามพันนายเปิดประตูเมืองออกไปรบกับแฮหัวตุ้น แฮหัวตุ้นแกล้งชักม้าหนีกวนอูมิได้รู้กลอุบายก็ขับม้าไล่ไปทางไกลเมืองประมาณสองร้อยเส้น กวนอูได้คิดขึ้นมากลัวว่าทหารโจโฉจะยกเข้าทำร้ายเมืองแฮฝือจึงพาทหารกลับมาในตอนนั้นเองเสียงประทัดก็ดังขึ้นและบรรดาขุนศึกของโจโฉก็นำทหารเข้าล้อมกวนอูในทุกด้าน กวนอูก็รบป้องกันไว้เป็นสามารถ จะกลับเข้าเมืองก็ไม่ได้กวนอูรบอยู่เช่นนั้นจนอิดโรยกำลังจึงคุมทหารหนีไปถึงเนินเขาแห่งหนึ่งก็หยุดพักอยู่บนเนินเขานั้นแฮหัวตุ้นซี่หลงและเขาทูเห็นดังนั้นก็คุมทหารเข้าล้อมเชิงเขาไว้ ฝ่ายทหารในเมือง
แฮฝือ
ครั้นเวลาพลบค่ำมิได้เห็นกวนอูกลับเข้าเมืองก็ชวนกันเปิดประตูรับโจโฉ โจโฉมีความยินดีก็คุมทหารเข้าไปในเมืองแล้วให้เอาเพลิงเผาเมืองขึ้นหวังจะให้กวนอูเสียน้ำใจแล้วก็สั่งให้ทหารรักษาครอบครัวของเล่าปี่ไว้ให้ดี เมื่อโจโฉยึดเมือง
แฮฝือ
ได้แล้วมหาอุปราชก็นำทหารหนุนเข้าล้อมกวนอูเพิ่มขึ้นอีก ฝ่ายกวนอูเห็นแสงเพลิงในเมืองสว่างขึ้นก็ตกใจคิดถึงครอบครัวเล่าปี่จึงคุมทหารลงมาถึงเชิงเขาทหารโจโฉก็สกัดไว้ลงมามิได้พอเห็นเตียวเลี้ยวขี่ม้าถือง้าวเข้ามา กวนอูจึงถามว่าท่านจะมารบกับเราหรือเตียวเลี้ยวจึงตอบว่าข้าพเจ้าจะมารบกับท่านหาไม่ได้ซึ่งข้าพเจ้ามานี้หวังจะแทนคุณท่าน แล้วเตียวเลี้ยวก็ลงจากหลังม้าคำนับกวนอู กวนอูเห็นดังนั้นก็ลงจากม้ารับคำนับเตียวเลี้ยวแล้วถามเตียวเลี้ยวว่าโจโฉใช้มาเกลี้ยกล่อมเราหรือเตียวเลี้ยวจึงตอบว่าท่านได้มีคุณช่วยชีวิตข้าพเจ้าไว้บัดนี้ท่านมีความทุกข์ใหญ่หลวงข้าพเจ้าจึงอาสาขึ้นมาหวังจะแทนคุณท่าน กวนอูจึงถามว่า ท่านคิดถึงคุณเรานั้นจะขึ้นมาช่วยเป็นกำลังเราหรือเตียวเลี้ยวก็ว่าหาไม่ได้ กวนอูจึงว่า ท่านจะมาเกลี้ยกล่อมและช่วยเราก็หาไม่ได้ ซึ่งท่านขึ้นมาทั้งนี้ด้วยเหตุสิ่งใดเล่าเตียวเลี้ยวจึงตอบว่า ท่านกับเล่าปี่เตียวหุยมีความรักกันเป็นอันมากบัดนี้เล่าปี่กับเตียวหุยแตกไปท่านก็ยังไม่รู้เหตุว่าเป็นแลตายเวลาคืนนี้มหาอุปราชยกกองทัพเข้าตีเมือง
แฮฝือ
ได้และสั่งแก่ทหารทั้งปวงมิให้ทำอันตรายแก่อาณาประชาราษฎร์อันครอบครัวของเล่าปี่นั้น ก็แต่งให้ทหารไปพิทักษ์รักษามิให้ผู้ใดทำอันตรายได้ข้าพเจ้าเห็นว่ามหาอุปราชมีใจเมตตาผูกความรักท่านถึงเพียงนี้จึงเอาเนื้อความมาแจ้งแก่ท่าน กวนอูได้ฟังดังนั้นก็โกรธจึงว่าแก่เตียวเลี้ยวว่า เดิมเราถามท่านว่าจะเกลี้ยกล่อมหรือท่านว่าหาไม่ได้และท่านมาว่ากล่าวดังนี้จะไม่ว่าเกลี้ยกล่อมนั้นท่านจะประสงค์สิ่งใดเล่าเราอยู่ในที่นี้ก็เป็นที่คับขันอยู่ซึ่งเราจะเข้าด้วยผู้ใดนอกจากเล่าปี่นั้นอย่าสงสัยเลยตัวเราก็มิได้รักชีวิตอันความตายอุปมาเหมือนนอนหลับท่านเร่งกลับไปบอกแก่โจโฉให้ตระเตรียมทหารไว้ให้พร้อมเราจะยกลงไปรบ เตียวเลี้ยวได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะและตอบว่า ซึ่งท่านกล่าวเช่นนี้โทษมีอยู่กับตัวท่านสามประการ หนึ่ง ถ้าท่านเป็นอันตรายถึงสิ้นชีวิตเล่าปี่กับเตียวหุยก็จะตายด้วยเนื่องจากว่าได้สาบานกันไว้แล้วว่าจะเป็นตายร่วมกัน สอง คือเล่าปี่มอบครอบครัวไว้ให้ท่านรักษาถ้าท่านตายเสียภรรยาเล่าปี่ทั้งสองคนนั้นจะพึ่งผู้ใดเล่า สาม ท่านก็มีฝีมือกล้าหาญเหตุใดไม่รักษาชีวิตไว้คอยเล่าปี่เล่าจะได้ช่วยกันทำนุบำรุงแผ่นดินต่อไป กวนอูคิดพิจารณาถึงข้อเสนอทั้งสามประการนี้ของเตียวเลี้ยวแล้วก็ตอบว่าซึ่งท่านมาว่าทั้งสามประการนี้ก็จริงอยู่แต่เราจะขอสัญญาไว้สามประการบ้าง ถ้ามหาอุปราชยอมเราจึงจะถอดเกราะออกเสียแล้วลงไปหามหาอุปราชแม้ความประการใดขาดแต่ข้อหนึ่งเราก็จะสู้ตาย เตียวเลี้ยวจึงว่า ซึ่งท่านจะขอสัญญาสามประการนั้นคือข้อใดบ้าง กวนอูจึงว่า ประการแรกการที่เราจะสมัครเข้าด้วยมหาอุปราชนั้นเราไม่ขอเป็นข้ามหาอุปราชแต่เราขอเป็นข้าพระเจ้าเฮียนเต้ ประการที่สองเราจะขอเป็นผู้ดูแลพี่สะใภ้ทั้งสองรวมถึงเบี้ยหวัดเงินปีที่พระราชทานแก่เล่าปี่นั้นเราขอให้มอบไว้กับพี่สะใภ้ทั้งสองประการสุดท้ายถ้าเรารู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่ใดแล้วถึงมาดว่าเราไม่ได้ลามหาอุปราชเราก็จะไปหาเล่าปี่ เมื่อกวนอูกล่าวจบแล้วเตียวเลี้ยวก็ลากวนอูเพื่อกลับไปแจ้งเนื้อความทุกประการให้โจโฉได้ทราบ ฝ่ายโจโฉเมื่อได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะแล้วกล่าวกับเตียวเลี้ยวว่า ท่านจงเร่งขึ้นไปบอกแก่กวนอูว่าซึ่งสัญญาสามประการนั้นเรายอมแล้วไปพากวนอูลงมาเถอะ เตียวเลี้ยวก็ลาโจโฉ ขึ้นไปแจ้งความที่โจโฉยอมตกลงให้กวนอูได้ทราบกวนอูก็ยอมลงจากเขามาพบโจโฉ โจโฉเห็นกวนอูมาก็ยินดีจึงออกไปรับกวนอูเข้ามา กวนอูจึงคำนับโจโฉแล้วว่า ตัวข้าพเจ้าเป็นเชลยท่านมิได้ฆ่าเสียแล้วออกไปรับข้าพเจ้าถึงนอกค่ายคุณหาที่สุดมิได้ โจโฉได้ฟังดังนั้นจึงว่าแก่กวนอูว่าเราก็แจ้งอยู่ว่าท่านมีความสัตย์และกตัญญูบัดนี้เรากับท่านได้พบกันเราก็มีความยินดี แล้วโจโฉก็ให้กวนอูกินโต๊ะแล้วว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะยกกลับไปเมืองฮูโต เช้าวันรุ่งขึ้นกวนอูก็ให้พี่สะใภ้ทั้งสองขึ้นขี่รถตามกองทัพโจโฉไปส่วนตนเองก็คอยพิทักษ์พี่สะใภ้ไปจนกระทั่งถึงเมืองฮูโต แล้วโจโฉก็ให้กวนอูกับภรรยาของเล่าปี่ไปอยู่ณตึกสองหลัง มีชานกลางกวนอูจึงให้พี่สะใภ้ทั้งสองคนนั้นอยู่ตึกหนึ่งแล้วให้ทหารที่แก่ชราอยู่รักษาประมาณสิบคนตนเองนั้นอยู่อีกตึกหนึ่งระวังรักษาพี่สะใภ้ทั้งสอง โจโฉทำนุบำรุงกวนอูมิได้อนาทรสามวันแต่งโต๊ะไปให้ครั้งหนึ่ง ห้าวันครั้งหนึ่ง และจัดหญิงรูปงามสิบคนให้ไปอยู่ปฏิบัติกวนอูหวังจะผูกน้ำใจไว้ให้กวนอูหลง กวนอูให้หญิงสิบคนไปอยู่ที่พี่สะใภ้ใช้สอย โจโฉรู้ว่ากวนอูปฏิบัติพี่สะใภ้โดยสุจริตดังนั้นก็สรรเสริญกวนอูว่ามีความสัตย์หาผู้เสมอมิได้ ครั้นอยู่มาวันหนึ่ง โจโฉให้เชิญกวนอูมากินโต๊ะ เห็นกวนอูห่มเสื้อขาดโจโฉจึงเอาเสื้ออย่างดีให้กวนอู กวนอูรับเอาเสื้อแล้วจึงเอาเสื้อใหม่นั้นใส่ชั้นในเอาเสื้อเก่านั้นใส่ชั้นนอก โจโฉเห็นดังนั้นก็หัวเราะแล้วถามว่า เอาเสื้อใหม่ใส่ชั้นในนั้นกลัวจะเก่าไปหรือ กวนอูจึงว่าเสื้อเก่าของเล่าปี่ให้ปัดนี้เล่าปี่จะไปอยู่ที่ใดมิได้แจ้งข้าพเจ้าจึงเอาเสื้อผืนนี้ใส่ชั้นนอกหวังจะดูต่างหน้าเล่าปี่ ครั้นจะเอาเสื้อใหม่นั้นใส่ชั้นนอกคนทั้งปวงจะครหานินทาว่าได้ใหม่แล้วลืมเก่า โจโฉได้ยินดังนั้นก็สรรเสริญกวนอูว่ามีความกตัญญูนักแต่คิดเสียใจอยู่จากนั้นกวนอูก็ลาโจโฉกลับมาที่อยู่ วันหนึ่งหลังจากที่โจโฉและกวนอูออกมาจากที่เฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้ โจโฉเห็นม้าของกวนอูผอมจึงถามว่าเหตุใดม้าจึงผอมไม่สมตัวท่าน กวนอูจึงตอบว่าม้าตัวนี้มีกำลังน้อย ทานกำลังข้าพเจ้ามิได้จึงผอม โจโฉจึงให้ทหารไปเอาม้าเซ็กเทาซึ่งเป็นม้าฝีเท้าดีและเคยเป็นม้าของลิโป้มาให้กับกวนอู กวนอูก็มีความยินดีนักลงจากม้าคุกเข่าลงคำนับโจโฉแล้วว่าซึ่งมหาอุปราชให้ม้าตัวนี้แก่ข้าพเจ้านั้นคุณหาที่สุดมิได้ โจโฉได้ฟังดังนั้นก็คิดกริ่งใจจึงถามกวนอูว่า เราให้เงินทองสิ่งของแก่ท่านมาเป็นอันมากก็ไม่ยินดีท่านไม่ว่าชอบใจและมีความยินดีเหมือนเราให้ม้าตัวนี้เหตุไฉนท่านจึงรักม้าอันเป็นสัตว์เดรัจฉาน มากกว่าทรัพย์สิ่งสินอีกเล่า กวนอูจึงตอบว่า ข้าพเจ้าแจ้งว่าม้าเซ็กเทาตัวนี้มีกำลังมากเดินทางได้วันละหมื่นเส้นแม้ข้าพเจ้ารู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่ใดถึงมาดว่าไกลก็จะไปหาโดยเร็วเหตุฉะนี้ข้าพเจ้าจึงมีความยินดีขอบคุณมหาอุปราชมากกว่าให้สิ่งของทั้งปวง โจโฉได้ฟังดังนั้นยิ่งมีความน้อยใจแล้วคิดว่า เราเสียทีทำนุบำรุงกวนอูด้วยยศศักดิ์สริงคารบริวารกวนอูก็คิดรักเล่าปี่อยู่ไม่ได้ขาดเมื่อกวนอูลาโจโฉกลับไปแล้วโจโฉจึงถามเตียวเลี้ยวว่าเราเลี้ยงกวนอูก็ถึงขนาดชนี้แล้วกวนอูยังมีน้ำใจผูกพันรักเล่าปี่อยู่เราจะคิดอ่านประการใดกวนอูจึงจะเอาใจออกห่างเล่าปี่ เตียวเลี้ยวจึงว่า ขอให้งดอยู่สักเวลาหนึ่งก่อนข้าพเจ้าจะไปว่ากล่าวลองความคิดกวนอูดูว่าจะมีใจสัตย์ซื่อต่อเล่าปี่เที่ยงแท้หรือหรือจะคิดอ่านยักย้ายประการใดบ้าง ครั้นเวลารุ่งเช้าเตียวเลี้ยวจึงไปหากวนอูถ้อยทีถ้อยคำนับกัน เตียวเลี้ยวจึงว่าแก่กวนอูว่า ตั้งแต่มหาอุปราชได้ท่านมาไว้ ก็มีความยินดีทำนุบำรุงท่านเป็นอันมากเพราะมีความเมตตาท่าน กวนอูจึงว่า ทุกวันนี้มหาอุปราชชุบเลี้ยงเราจึงได้มีความสุขคุณนั้นก็มีเป็นอันมากแต่ก็จะได้วายคิดถึงเล่าปี่นั้นหาไม่ได้ เตียวเลี้ยวจึงตอบว่า ธรรมดาเกิดมาเป็นชายให้รู้จักที่หนักที่เบาถ้าผู้ใดไม่ได้รู้จักที่หนักที่เบาคนทั้งปวงก็จะล่วงติเตียนว่าผู้นั้นหาสติปัญญาไม่อันมหาอุปราชมีน้ำใจเมตตาท่าน ทำนุบำรุงยิ่งกว่าเล่าปี่อีกเหตุใดท่านจึงมีใจคิดถึงเล่าปี่อยู่ กวนอูจึงว่า ซึ่งมหาอุปราชมีคุณแก่เราก็จริงแต่จะเปรียบเล่าปี่นั้นยังมิได้ ด้วยเล่าปี่นั้นมีคุณแก่เราก่อน ประการหนึ่งก็ได้สาบานไว้ต่อกันว่าเป็นพี่น้องเราจึงได้ตั้งใจรักษาสัตย์อยู่ ทุกวันนี้เราก็คิดถึงคุณมหาอุปราชอยู่มิได้ขาด ถึงมาดว่าเราจะไปจากก็จะขอแทนคุณเสียก่อนให้มีชื่อปรากฏไว้เราจึงจะไป เตียวเลี้ยวได้ฟังดังนั้นจึงถามกวนอูว่า ถ้าเล่าปี่ถึงแก่ความตายแล้วท่านจะอยู่กับมหาอุปราชหรือไม่หรือจะคิดประการใด กวนอูจึงตอบว่า ตัวเราเกิดมาเป็นชายรักษาสัตย์มิให้เสียวาจาถึงมาดว่าเล่าปี่จะถึงแก่ความตายเราก็จะตายไปตามความที่ได้สาบานไว้ เตียวเลี้ยวเห็นกวนอูนั้นมีใจสัตย์ต่อเล่าปี่อยู่เป็นมั่นคงก็ลากลับมาจึงเอาเนื้อความทั้งปวงบอกแก่โจโฉทุกประการโจโฉได้ฟังดังนั้นก็ทอดใจใหญ่มีความวิตกซึ่งจะเอากวนอูไว้ให้ขาดจากเล่าปี่ก็ไม่สมคิด แล้วสรรเสริญกวนอูว่ามีความสัตย์ซื่อมั่นคงนัก ซุนฮกจึงว่าแก่โจโฉว่า อันความคิดกวนอูนั้นจะแทนคุณมหาอุปราชเสียก่อนแล้วจึงจะไปจากถ้ามีศึกมาก็อย่าให้กวนอูออกอาสาแม้กวนอูยังไม่มีความชอบก็จะอยู่ด้วยมหาอุปราช โจโฉได้ฟังดังนั้นก็เห็นชอบด้วย เรื่องราวกำลังเข้มข้นและสนุกเลยนะครับและสำหรับตอนหน้ามาร่วมลุ้นกันต่อว่ากวนอูจะต้องเจออะไรอีกบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ